สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี คลิปนี้ค่ะ เจอกับเจอีทอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องผ้าไทยสไตล์เจอีทนะคะบ่ได้เจอกันหลายมือค่ะ เจบ่ได้ลงคลิป มือนี้ค่ะ เจมี่อ่าเจก็จะมาอัปเดตกางเกงขาห้าส่วนค่ะ เพราะว่าช่างเพิ่นเขามาส่งเพิ่มอีกสองสีจ้ะ สีแรกที่เพิ่นเขามาส่งก็คือจะเป็นสีอ่าออกม่วงค่ะ บานเย็นอมม่วงค่ะ เอฟ ซี เป็นลายยอดสนค่ะ ตัวนี้มีเขามาครบใส่ค่ะ เอฟ ซี เดี๋ยวเจจะแจ้งรหัสเด้อจ้า ส่วนอีกสีหนึ่งค่ะ เอฟ ซี อีกสีหนึ่งจะเป็นสีข้ามค่ะ เป็นลายหมี่หมากจับเล็กๆ แล้วก็มีเชิงค่ะ เอฟ ซี ตัวนี้ค่ะ เจก็ใส่หุ่นโชว์ไว้เด้อค่ะ เขามาเขามาเพิ่มไม้สองตัวจ้ะ เขามาเพิ่มไม้สองตัวจะเป็นสีออกอ่าบานเย็นอมม่วง แล้วก็จะเป็นสีข้ามค่ะ แต่ว่าเจก็จะยกรุ่นเก่าที่ยังมีมีอยู่ว่าอ่าเพิ่นมีใส่ใดแน่เพื่อมี เอฟ ซี ท่านใดต้องการแล้วก็มีใส่ตรงกับที่เจ้าของใส่ได้ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามเจได้เด้อค่ะ ตัวนี้ค่ะ เอฟ ซี ตัวนี้จะเป็นทรงขากระบอกเล็กสำหรับผ้าที่เจเอามาตัดจะเป็นอ่าผ้าฝ้ายเข็นมือค่ะ เป็นผ้าฝ้ายเข็นมือมัดหมี่อ่าทอมือ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยจ้ะ เป็นผ้ามัดหมี่เข็นมือ นี่เลยค่ะ ตัวนี้เราจะขั้นตอนการทำก็คือเฮานำฝ้ายมามามัดหมี่ให้เกิดเป็นลายค่ะ แล้วก็ย้อมสีให้ได้สีตามต้องการ แล้วก็นำมาทอกับอันทั้งเครือที่เฮาเฮ็ดไว้เด้อจ้ะ เราก็มาทอให้เกิดลวดลายผืนผ้านะคะ จะทำมาจากผ้าฝ้ายเข็นมือค่ะ ผ้าฝ้ายเข็นมือนี้เขาจะไม่ค่อยพิ้วนะคะ แต่เนื้อผ้าเขาจะนิ่มแล้วก็อยู่ทรงค่ะ ผู้ใดมักกางเกงที่อยู่ทรงแล้วก็แห้งซักแห้งนิ่มเราสามารถรับกางเกงผ้าฝ้ายเข็นมือไปได้จ้ะ ตัวแรกค่ะ รหัส เอ สาม นะคะ เอฟ ซี เอ สาม เขาจะเป็นอ่าสีครามลายยอดสนค่ะ เป็นทรงกางเกงขากระบอกเล็กค่ะ เป็นขากระบอกเล็กความยาวเป็นกางเกงห้าส่วนนะคะ ยาวประมาณ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง นิ้ว รหัส เอ สาม ค่ะตัวนี้ รหัส เอ สาม ก็จะว่างนะคะอ่าใส่ที่ว่างก็จะมีรอบเอว สามสิบ นะคะ เอว สามสิบ เอว สามสิบหก ค่ะ เอฟ ซี ว่างเอว สามสิบ และเอว สามสิบหก นะคะ สามสิบสอง ก็มีหนึ่งตัวค่ะ สรุปก็คือ อ๋อ ตัวนี้ว่างหลายอยู่ค่ะ เอฟ ซี สีครามนะคะ กระบอกเล็กเขาจะว่าง เอว ยี่สิบแปด เอว สามสิบ เอว สามสิบสอง และ เอว สามสิบหก ค่ะ ราคา ห้าร้อย บาทนะคะ ราคายังคือเก่าค่ะ ขายแค่ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทจ้ะ ราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ โอ้ มือนี้เว้าผิดผิดถึกถึก เอฟ ซี ผิดผิดจังใดก็ต้องขออภัยเด้อจ้ะ อย่าฟ้าวรำคาญเจนะคะ มื้อนี้เป็นจังใดบุเป็นเว้าบ่คล่องจ้ะ อ่า รหัส เอ สาม นะคะ เอฟ ซี รหัส เอ สาม ความยาวอยู่ที่ สามสิบเอ็ด นิ้ว เป็นสีคราม ทรงขากระบอกเล็กนะคะ อ่า น้องจะว่าง เอว ยี่สิบแปด สามสิบ สามสิบสอง และ สามสิบหก ค่ะ รหัส เอ สาม นะคะ เอฟ ซี อ่า จำรหัสไว้แล้วก็จำสีแจ้งเจได้เด้อค่ะ อ่า รหัสนี่สำคัญเพราะว่าเจสามารถเช็คสินค้าเช็คเสื้อผ้าที่ อ่า เอฟ ซี ต้องการได้จากรหัสที่แจ้งนี่แหละค่ะ สำหรับตัวนี้ค่ะ รหัส เอ สาม ถ้าเพื่อนๆ เอฟ ซี อยากได้ตัวนี้ก็แจ้งรหัส เอ สาม มาค่ะ เป็นกางเกงรหัส เอ สาม อ่า กางเกงห้าส่วนรหัส เอ สาม สิค่ะ เจก็จะได้ตรงดิ่งมาหาตัวนี้เลย เพราะว่าเสื้อผ้าอยู่ร้านก็มีเป็นพันๆตัว เจก็หายากค้นยากอยู่จ้า ถ้าสมมุติว่า เอฟ ซี จำรหัสเสื้อบ่ได้ จำสีเสื้อบ่ได้นี่คือมืดตึ๊บเลยค่ะ เว้าตรงๆเลยคือต้องใช้เวลาในการค้นหาอาจจะต้องแจ้ง อ่า แจ้งรหัสไว้แล้วก็วางสายก่อน เพราะว่าเจ๊ก็ย้าน เอฟ ซี เปลืองค่าโทรศัพท์เนาะ ก็ย้านอันนี้เพื่อนๆ อ่า เปลืองค่าโทรศัพท์ก็ต้องในการค้นหา ถ้าเราจำรหัสจำสีบ่ได้นี่เราต้องใช้เวลาในการค้นหาโดน ก็เลยแบบว่าแจ้ง แจ้ง เอฟ ซี ตลอดว่ารหัสนี้เด้อจ้า สีนี้เด้อจ้า ทรงนี้เด้อจ้า เพราะหยังที่เจย้ำๆก็เพราะว่าเป็นห่วงบ่อยากให้มีค่าใช้จ่ายในการโทรหลายนะคะ เป็นห่วง อ่า ตัวนี้ เอ สาม เอ สาม สีคราม กางเกงห้าส่วน ขากระบอกเล็กนะคะ อ่า สำหรับตัวนี้ค่ะ เป็นสีเทาจ้ะ เป็นสีครามเทา ลายหมียอดสนนะคะ รหัส เอ สี่ ค่ะ เอฟ ซี นี่เลยจ้ะ รหัส เอ สี่ นะคะ เอ สี่ ก็จะว่าง ยี่สิบแปด หนึ่งตัว สามสิบสองตัว สามสิบสอง หนึ่งตัว และ สามสิบหก หนึ่งตัวจ้า สนใจตัวนี้ก็แจ้งมาได้เลยจ้า ขากระบอกเล็กสีเทาคราม รหัส เอ สี่ ค่ะ ตัวนี้เลยนะคะ รหัส เอ สี่ จ้า นี่เลยค่ะ ส่วนสีชมพู รหัส เอ ห้า เอ ห้า นี้นะคะ จะว่างรอบเอวยี่สิบแปด หนึ่งตัว เอวสามสิบ หนึ่งตัว และก็เอวสามสิบหก หนึ่งตัวค่ะ ว่างสามใส่ละจ้ะ เหลือบ่หลายละเด้อ สีหวานๆ ตัวนี้เข้าไปใส่กับเสื้อขาว ไปเที่ยวไปช้อปปิ้ง ไปเฮ็ดบุญกับบ่น่าเกลียดจ้ะ เวลาเราไปเที่ยวเราใส่ก็สบาย ใส่เล่นๆอยู่บ้านก็ได้นะคะ F เอฟ ซี ตัวนี้รหัส เอ ห้า สีชมพูรหัส เอ ห้า มี เอว ยี่สิบแปด เอว สามสิบ และ เอว สามสิบหก นะคะ มี เอว ยี่สิบแปด เอว สามสิบ และ เอว สามสิบหก จ้า ตัวนี้นะคะ สีชมพู เอ ห้า นะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเจ๊ให้เบิ่งลาย มีเชิงด้านล่างด้วยนะ สวยค่ะ สีพาสเทล สีชมพูพาสเทลนะคะ เอฟ ซี รหัส เอ ห้า นะคะ นี่เลยจ้ะ รหัส เอ ห้า จ้ะ ส่วนรหัส เอ หก เอ หก เหลือตัวเดียวจ้า เอฟ ซี เหลือแค่ เอว ยี่สิบหก นะ รหัส เอ หก นี่เลย เหลือแค่ เอว ยี่สิบหก จ้ะ เหลือแค่ เอว ยี่สิบหก นะคะ รหัส เอ หก ห้าร้อยเก้าสิบ บาทจ้ะ ข้ามไปเป็นรหัส เอ เก้า เอ เก้า เหลือ ยี่สิบแปด หนึ่งตัว สามสิบสอง หนึ่งตัวจ้ะ เหลือ เอว ยี่สิบแปด หนึ่งตัว เอว สามสิบสอง หนึ่งตัวนะคะ ตัวนี้ทักมาได้นะคะ เหลือแค่ เอว ยี่สิบแปด และ สามสิบสอง รหัส เอ เก้า ตัวนี้นะคะจะเป็นขาคุณนาย เป็นทรงขาคุณนายห้าส่วนจะใส่สบายค่ะ เจมักทรงนี้ที่สุดเลย ไปนู่นนี่นั่นก็ใส่กางเกงทรงนี่ละจ้ะ ไปชิวๆสบายๆค่ะ เอว ยี่สิบแปด กับ สามสิบสอง นะคะ สนใจลายนี้ทักมาได้จ้ะ เอ เก้า นะคะ เอ เก้า สีคราม ต่อไปข้ามมาเป็น เอ สิบเอ็ด เลย เอ สิบเอ็ด ก็สีครามจ้ะ ตัวนี้นะคะ รหัส เอ สิบเอ็ด นะคะ มีครบไซส์นะจ๊ะ โอ้ ไม่ครบค่ะ มีถึง เอว สามสิบสี่ สามสิบหก หมดแล้ว มี เอว ยี่สิบแปด สามสิบ สามสิบสอง และ สามสิบสี่ เหลือไม่เยอะแล้วนะคะ เหลือแค่ไซส์ละตัว อันนี้เหลือไซส์ละตัวแล้วจ้า ตัดมาเยอะๆ เหลือแค่ไซส์ละตัวแล้ว เพราะว่าน้องใส่สบายมาก เป็นสีครามด้วยค่ะ เอฟ ซี ใส่สบายค่ะ ใส่ตัวนี้ชิลๆนะคะ ใส่กับเสื้อ อ่า ครอป เสื้อยืดครอปยังสีก็ได้ค่ะ เสื้อตัวสั้นๆ น่ารักน่ารักอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ใส่กับเสื้อสีขาวก็สวยค่ะ สีครามเนี่ย ว่างเอว ยี่สิบแปดถึงสามสิบสี่ อย่างละตัวแล้วนะ เอฟ ซี ตัวนี้รหัส เอ สิบเอ็ด นะคะ เอ สิบเอ็ด เนี่ย ตัวนี้เลยค่ะ เดี๋ยวให้ดูลายชัดๆ สวยเด้อจ้า สวยเด้อ นี่เลยค่ะ ผ้ามัดหมี่ทอมือนะ นี่เลย เอว ยี่สิบแปด สามสิบ สามสิบสอง และ สามสิบสี่ นะคะ อ่า ตัวนี้นะคะ เป็นงานซิปข้างนะคะ เอฟ ซี โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเจเบิ่งก่อนจ้า เป็นงานซิปอะไร อ๋อ ตัวนี้เป็นงานซิปหลังนะคะ ตัวนี้เป็นงานซิปหลัง ลืมแจ้งที่ผ่านมาตัวจ้ะ เดี๋ยวจังไหนก็สนใจสีใดก็ค่อยทักมาถามได้ แต่ว่า เอ สิบเอ็ด นี่เป็นงานซิปหลังนะคะ เอ สิบเอ็ด เป็นงานซิปหลังนะคะ เอฟ ซี ส่วน เอ สิบสอง เอ หนึ่งสอง ก็สีเดียวกันแต่คนละลาย เอ สิบสอง ก็ว่างไซส์ละตัว แต่ว่ามีครบไซส์ค่ะ เอฟ ซี เอ หนึ่งสอง มี เอว ยี่สิบแปด สามสิบ สามสิบสอง สามสิบสี่ และ สามสิบหก ค่ะ นี่เลยจ้ะ เอ หนึ่งสอง นะคะ ว่าง ยี่สิบแปด สามสิบ สามสิบสอง สามสิบสี่ และ สามสิบหก ครบไซส์จ้า อยากได้ตัวไหนทักมานะคะ ราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาทเอง ราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาทจ้านี่เลยค่ะ เอ หนึ่งสอง จะลายประมาณนี้นะคะ ต่อไป เอ หนึ่งสาม ค่ะ เอฟ ซี เอ หนึ่งสาม เป็นลายขอดอกรักราชกัญญานะคะ เป็นลายขอดอกรักจ้ะ ลายขอดอกรักราชกัญญานะคะ แล้วก็เชิงชายชายกางเกงอะค่ะ ชายกางเกงจะเป็นเครือลุงนะคะ เครือลุงก็เป็นเหลืองเขียว แล้วก็สลับริ้วเล็กๆอย่างเงี้ยโทนม่วงชมพูจ้ะ จะมีเชิงสีสันสดใสค่ะ เนี่ยโทนเขียวนะคะ เราสามารถจับเสื้อที่มีสีประมาณนี้ แมทกับกางเกงพวกนี้ได้ ยืนพื้นคือขาว ขาวคราม แล้วก็เลือกเสื้อที่มีสีประมาณนี้นะคะ ทั้งหมดในนี้ได้ สีใดสีหนึ่งนะคะ จับแมทได้ค่ะ อ่า มัดหมี่ลายขอดอกรักราชกัญญานะคะ ตัวนี้รหัส เอ หนึ่งสาม เอ หนึ่งสาม จะเป็นเชิงเขียวค่ะ นี่เลย เอ หนึ่งสาม จะเป็นเชิงเขียว กางเกงห้าส่วน ตัวนี้จะเป็นทรงขาคุณนายห้าส่วนนะจ๊ะ ขาคุณนายห้าส่วนก็ความยาวประมาณ สามสิบเอ็ด นิ้ว อ่า ว่าง เอว ยี่สิบหก ยี่สิบแปด และ สามสิบ จ้า ว่างถึง เอว สามสิบ แล้วนะคะ สนใจตัวนี้ เอว ยี่สิบหก ยี่สิบแปด และ สามสิบ จ้า นี่เลยค่ะ เอฟ ซี ให้ดูลายเต็มๆตัวเลย สวยจ้า เนื้อผ้ากันแน่นแน่นค่ะ บางคนบ่เชื่อได้ว่างานผ้าทอมือจ้ะแต่ก็คือความจริงว่าเป็นการทอมือ ชาวบ้านทอมาค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็นเชิงสีม่วงนะคะ ตัวนี้จะเป็นเชิงสีม่วงค่ะ เอฟ ซี เชิงม่วงนะคะ ตัวนี้รหัส เอ สิบห้า เอ หนึ่งห้า ลายขอดอกรักราชกัญญาเชิงม่วงนะคะสำหรับตัวนี้ว่างแค่ เอว ยี่สิบแปด และ สามสิบ ค่ะ ว่าง เอว ยี่สิบแปด และ เอว สามสิบ นะคะ เอ หนึ่งห้า ค่ะ เอ หนึ่งห้า มักเชิงม่วงจำรหัส เอ หนึ่งห้า ค่ะ เชิงม่วง เอ หนึ่งห้า ส่วนสีเข้ามาใหม่คือ เอ หนึ่งหก เอ หนึ่งหก ว่างครบไซส์เพราะเข้ามาใหม่สดสดร้อนๆ ควนทุยทุยเลยค่ะ เอฟ ซี สดสดร้อนๆเลย เอ หนึ่งหก โทนม่วง มีครบไซส์ค่ะ ยี่สิบแปด สามสิบ สามสิบสอง สามสิบสี่ และ สามสิบหก นะคะ ตัวนี้เลยค่ะ แจ้งมาได้นะคะ เอ หนึ่งหก ค่ะ ถ้าชอบตัวนี้ เอ หนึ่งหก นะคะ ใส่กับตัวนี้ก็ได้ค่ะ เอฟ ซี ใส่กับเสื้อสีบานเย็นก็ได้นะคะ เป็นโทนแบบแม่สีเดียวกันนะคะ โทนม่วง เอ หนึ่งหก เอว ยี่สิบแปด สามสิบ สามสิบสอง สามสิบสี่ และ สามสิบหก นะคะ ส่วนตัวนี้พิเศษลายริ้วมีตัวเดียวรอบเอว ยี่สิบแปด จ้า เอว ยี่สิบแปด สวยมากนี่เลยค่ะ ซี สอง ค่ะ ซี สอง ทับสองแปด นะคะ รอบเอว ยี่สิบแปด ซิปข้างนะคะ ว่างตัวเดียวค่ะ เอฟ ซี รอบเอว ยี่สิบแปด ราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาท สวยค่ะตัวนี้ สีเย็นสบายตามีมาตัวเดียวคือ เอว ยี่สิบแปด นะจ๊ะ ว่าง เอว ยี่สิบแปด ซี สอง ค่ะ ซี สอง นะคะ รหัส ซี สอง ค่ะ เอฟ ซี รหัส ซี สอง ทับสองแปด ค่ะ ว่าง เอว ยี่สิบแปด นะจ๊ะ ส่วนตัวนี้รหัส ที เอ ที เอ ว่าง เอว สามสิบสอง และ สามสิบสี่ จ้า ว่าง เอว สามสิบสอง และ สามสิบสี่ นะจ๊ะ นี่เลยค่ะ ที เอ ว่างนะคะ สามสิบสอง และ สามสิบสี่ นะคะ สีน้ำตาล ที เอ จ้า แถมมากับกางเกงขายาว ความยาว สามสิบหก นิ้ว สามสิบเจ็ด นิ้วนะคะ เอฟ ซี ตัวนี้จะเป็นทรงกระบอกเล็กค่ะ ขากระบอกเล็ก อ่า สีนะคะ สีเทามะเกลือ ผ่าท่อมือจ้ะ สีเทามะเกลือนะคะ ตัวนี้รหัส แอล วาย จ้ะ รหัส แอล วาย จัดเซลล์ให้เลย ห้าร้อยเก้าสิบ บาท เหลือแค่ เอว สามสิบ และ สามสิบสอง เหลือแค่ เอว สามสิบ และ สามสิบสอง เอาไปเลยแค่ ห้าร้อยเก้าสิบ นะคะ ปกติจะราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้นะคะ เจอีทเอามาจัดโปรค่ะ มันเหลือไม่เยอะ เหลือแค่สองไซส์ รองานใหม่เข้า แต่ตัวนี้มันไม่มีเพื่อนแล้ว ว่าง เอว สามสิบ และ สามสิบสอง รหัส แอล วาย สีเทานะคะ ผู้ใดอยากได้เด้อจ้า เอว สามสิบ และ เอว สามสิบสอง เจลดให้เลยเหลือแค่ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ตัวนี้เป็นขายาวถึงตะตุ่มนะคะ เป็นทรงขายาว ขากระบอกเล็กค่ะ ตัวนี้ขากระบอกเล็กสนใจนะคะ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท จะเป็นงานซิปหลังนะคะ เอฟ ซี เป็นงานซิปหลังค่ะ ขอคนรับได้นะคะ เอาไปเลย ห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ กระเป๋าค่ะ กระเป๋าสองข้างนะคะ ใช้งานได้จริงนะคะ ตัวนี้เป็นกระเป๋าลึกด้วยค่ะ ใส่โทรศัพท์ได้สบาย ไม่หล่นหายแน่นอน เอว สามสิบ และ เอว สามสิบสอง รหัส แอล วาย นะคะ สีเทามะเกลือจ้ะ สีเทามะเกลือ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ หาใส่ได้ค่ะ เอาไปตัดกับบ่ได้เด้อ ฝีมือ ฝีมือการตัดเย็บปณีตชั้นคู่ปณีตจ้า เอฟ ซี อย่างถ้าไปตัดในร้านก็เป็นพันนะคะ บอกเลย ส่วนตัวนี้ค่ะ กางเกงสีดำผ้าฝ้ายเยื่อไผ่ กางเกงสีดำผ้าฝ้ายเยื่อไผ่เอาไปเลยค่ะ ตัวนี้ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทเหมือนกันนะคะ ตัวนี้เจตัดมาจัดโปรให้เพื่อนๆ เอฟ ซี สีดำค่ะ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทเหมือนกันค่ะ เอฟ ซี กางเกงสีดำนะคะ ทรงขาคุณนาย ว่าง ยี่สิบแปด สาม ว่างตั้งแต่ ยี่สิบหก เลยค่ะ ตัวนี้ เจแถม ยี่สิบหก มาให้ตัวนึง เพราะว่าอัน เอฟ ซี ผู้น้อยก็มีจ้ะ เจเลยเพิ่มเอว ยี่สิบหก มา อันสีละโตจ้ะ ตัวนี้บ่ตัดมาหลายค่ะ เอฟ ซี ยี่สิบหก ถึง สามสิบหก เลยค่ะ เอฟ ซี เป็นกางเกงซิปข้างนะคะ จัดให้แล้วค่ะ เพราะว่าพี่ๆ เอฟ ซี บอกว่าถ้าตัดเป็นซิปหลัง ใส่ยาก อยากได้เป็นซิปข้าง เจจัดให้เลยค่ะ จากนี้ไปต่อไปที่งานใหม่จะเข้า เจ๊สั่งให้ช่างทำซิปข้างทุกตัว ตามใจ เอฟ ซี เลยค่ะ จัดให้ค่ะ เอฟ ซี ขอมาเจ๊จัดให้ ตัวนี้เป็นทรงขาคุณนายใส่สบาย เป็นงานกางเกงผ้าฝ้ายเยื่อไผ่นะคะ ตัวนี้เอาไปเลย ห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ตัดมาจัดโปรให้เฉยๆ อยากให้เอาไปใส่กันสวยๆ ตัวนี้นะคะ ว่าง เอว ยี่สิบหก ถึง สามสิบหก ค่ะ เอว ยี่สิบหก ถึง สามสิบหก สีดำ รหัส อี เจ็ด ค่ะ เอฟ ซี รหัส อี เจ็ด นะคะ อี เจ็ด เอาไปเลยแค่ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ สนใจตัวนี้ อี เจ็ด ค่ะ ส่วนต่อไป สีคราม กระบอกเล็ก แอล จี ว่างนะคะ เอว สามสิบ สามสิบสอง และ สามสิบหก ค่ะ เอฟ ซี เป็นงานผ้าฝ้ายเยื่อไผ่เหมือนกันนะคะ งานผ้าฝ้ายเยื่อไผ่นะคะ สีครามเด้อตัวเนี้ย เมื่อกี้เป็นสีดำ ส่วนตัวนี้เป็นสีคราม เอาไปเลย ห้าร้อยเก้าสิบ บาทเหมือนกันค่ะ ตัวนี้เป็นทรงขายาวซิปหลังนะคะ ตัวนี้น่าจะเป็นงานล็อตเก่าค่ะ เอฟ ซี เอาไปเลย ห้าร้อยเก้าสิบ บาทเหมือนกัน ว่างนะคะ พร้อมส่ง เอว สามสิบ สามสิบสอง และ สามสิบหก ค่ะ ว่าง เอว สามสิบ สามสิบสอง และ สามสิบหก นะคะ เอฟ ซี ห้าร้อยเก้าสิบ บาท รหัส แอล จี จ้ะ รหัส แอล จี นะจ๊ะ สีคราม สีครามค่ะ เอฟ ซี กระบอกเล็กนะจ๊ะ อยากได้ตัวนี้แจ้งมาด้วยจ้ะ รหัส แอล จี ส่วนตัวนี้ กางเกง ห้า ส่วนเข้ามาใหม่ที่อยู่หุ่น เอ หนึ่งเจ็ด นะคะ เอฟ ซี เอ หนึ่งเจ็ด ยังมีครบไซส์นะคะ ยังมีครบไซส์ เป็นงานซิปข้าง เป็นงานซิปข้างกระเป๋าสองข้างนะคะ เอฟ ซี กระเป๋าลึกด้วยจ้ะ หัว กระเป๋าลึกด้วยจ้ะ ทิมโทรศัพท์ ทิมกระเป๋าเงิน ทิมแบงค์ใส่กับบ่เสียจ้ะ ไม่หล่นหายแน่นอน ตัวนี้เป็นทรงขากระบอกเหมือนกันนะคะ ขากระบอกห้าส่วนค่ะ เอฟ ซี ขากระบอกห้าส่วนนะคะ ลายสวย นี่เลยค่ะ เป็นลายมีหมากจับ หรือบางที่มันมันคือดาวเนาะ เจก็จะเอิ้นลายสะเก็ดดาวนะคะ ตัวเนี้ย เจจะเอิ้นลายสะเก็ดดาว แล้วก็เชิงจะเป็นอ่าขอเจ้าฟ้ายอดสน ตัวนี้เป็นขอเจ้าฟ้านะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นหมียอดสน เจก็เลยเอิ้นลายนี่ตั้งชื่อให้เขาใหม่ค่ะ สะเก็ดดาวค่ะ ลายสะเก็ดดาวขอเจ้าฟ้ายอดสนนะคะ ซื้อมวลบ่ เอฟ ซี เจว่าเขาซื้อลายสะเก็ดดาวมันจะเหมือนกว่า ลายสะเก็ดดาวขอเจ้าฟ้ายอดสนนะคะ สนใจตัวนี้มีครบไซส์ค่ะ ผู้ใดอยากได้กางเกงขากระบอก แจ้งมาเลยค่ะ ขากระบอกห้าส่วน อย่างสวยค่ะ สร้างตัดมาให้แล้ว ตัดมาได้สีเดียวก่อน อาทิตย์หน้าค่อยมาเพิ่มนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะ เอฟ ซี เจก็เตรียมกางเกงมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมกัน เพราะว่าเพื่อนๆพี่ๆจะรู้สึกว่าจะสนใจและก็ ทักเข้ามาสอบถามกางเกงห้าส่วนกันหลายค่ะ เจก็เลยมาอัปเดตใส่ให้เบิ่งแล้วก็ให้เบิ่งสีชัดๆกันอีกรอบนึงแล้วก็เอาโตที่เขาเข้ามาใหม่ค่ะ เข้ามาใหม่สองสีมายกให้ชมด้วย ถ้าเผื่อเพื่อนๆ พี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดอยากได้นะคะ ก็ทักเข้ามาหาเจอีทได้ค่ะ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด เก้า หนึ่ง หก สอง เก้า สี่ เก้า นะคะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด เก้า หนึ่ง หก สอง เก้า สี่ เก้า ค่ะ เอฟ ซี โทรหาเจอีทได้เลยนะคะ ทุกตัววันนี้ที่ยกนะคะ ราคาเพียงแค่ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ เอฟ ซี ราคาเพียงแค่ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ขายาวเจก็เอามาลดให้เหลือ ห้าร้อยเก้าสิบ คือกันจ้า ผู้ใดอยากได้ก็ทักเข้ามาเด้อจ้า เจรออยู่จ้า สำหรับคลิปนี้ ขอบพระคุณหลายๆค่ะ ที่ติดตามรับชมค่ะ ตั้งแต่ต้นจนจบ ขอกำลังใจอีกอย่างค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เจอีทด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย